เศรษฐายันไม่ได้สั่งเรื่องตำรวจจีนลาดตระเวน
ครับ
ขอความเป็นธรรมด้วย
<laughs>
คาดสื่อสารผิดพลาดครับอีกแล้วเหรอฮะ
เราได้ยินคำว่าสื่อสารผิดพลาดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะเนี่ยก็อยากให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐาเหมือนกันแต่คือคุณเศรษฐาต้องเข้าใจว่าบุคคลที่พูดเป็นใคร
อืม เออ
และคำที่เขาพูดคืออะไรมันก็คนละเรื่องกับที่คุณเศรษฐามาพูดในวันนี้เหมือนกันนะ
ใช่
เออ เศรษฐายันไม่ได้สั่งเรื่องตำรวจจีนลาดตระเวน
ครับ
ขอความเป็นธรรมด้วย
<laughs>
คาดสื่อสารผิดพลาดครับอีกแล้วเหรอฮะ
เราได้ยินคำว่าสื่อสารผิดพลาดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับแล้วก็อยากรู้ว่ามุกนี้จะใช้ได้อีกนานแค่ไหน
เจ็บครับเจ็บ ขอความเป็นธรรมอะเหรอ
ก็บอกไม่ขอความเป็นธรรมนี่กูช็อกมากนี่คือแบบเพิ่งสองเดือนขอความเป็นธรรมแล้วเหรอเนี่ย
<chuckles> ใช่ แย่เลย
เดี๋ยว
แย่เลย
อ่าโอเคก็คุณเศรษฐาก็อาจจะสื่อสารออกไปนะครับว่าขอความเป็นธรรมหน่อยนะครับ
อา อืม
คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับผู้ว่าทททนะครับก็
เออ
<laughs> เตรียมโดนนายกหน้ายู่ใส่ได้เลยนะครับ
ก็โดน น่าจะโดนแน่ครับ
เตรียมตัวเลยครับเขาเรียกว่าอะไรคิ้วคิ้วคันศรเหรอ
คิ้วคันศร
<laughs> ยู่เลยยู่แบบนี้ยู่แบบคุณปาล์มยู่แบบคุณมุกอ่ะเออครับผมเนี่ยเออนะฮะ
ทำไมมันไม่ได้วะ
เออเดี๋ยวก่อน
ผมสั่งงานไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวคือคุณเศรษฐาเนี่ยออกมา
เนี่ยเนี่ย
confirm แล้วนะครับว่าไม่ได้สั่งให้ตำรวจจีนมาลาดตระเวนบนถนนไทยใครจะไปสั่งเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยเออครับผมเรื่องนี้เนี่ยถึงยังไงตำรวจไทยต้องเป็นคนดูแลครับแต่ถ้ามีความร่วมมือเกิดขึ้นในแง่ของการประสานข้อมูลกับทางตำรวจจีนเนี่ยเชื่อว่าจะให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนมากขึ้น
เออ โอเค
ไม่ได้หมายความว่าจะมีตำรวจจีนมาเดินบนถนนเมืองไทยเรื่องนี้คงเป็นการสื่อสารที่มีความผิดพลาดมากกว่า
ครับ อะ ได้ฟังเขาอธิบายเต็ม ๆ แล้ว ลองให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยคุณมุกในฐานะสื่อด้วย ให้ความเป็นธรรมเขา
แล้วทำไมคุณถาปณีพูดออกมาแบบนั้นนะคะ
ใช่เพราะว่าคือคำว่าคำว่าอะไรประสานข้อมูล
ครับ
กับคำว่าลาดตระเวนเนี่ย
ไม่ใกล้กันนะครับ
ผมว่ามันคนละอ่าวเลยนะฮะ
คนละอ่าวเลยครับ เหมือนคนละอ่าวที่เดินทางมา
แปลเป็น
เออ
แปลเป็นภาษาอะไรก็ไม่ได้เห็นจะใกล้เคียง
มันไม่ใกล้เคียงนะประสานข้อมูลกับลาดตระเวนน่ะและนี่คือผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับแล้วใช้คำว่าลาดตระเวนแล้วจะให้จะให้คิดยังไงก็อยากให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐาเหมือนกันแต่คือคุณเศรษฐาต้องเข้าใจว่าบุคคลที่พูดเป็นใคร
อืม เออ
และคำที่เขาพูดคืออะไรมันก็คนละเรื่องกับที่คุณเศรษฐามาพูดในวันนี้เหมือนกันนะ
ใช่
เออ
เราดูในคลิปใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ตำรวจข้างหลังทุกคนก็ดูแบบ
อืมก็ดู
นิ่งอยู่นะ
นิ่ง
นิ่ง
มันไม่มีใครเอ๊ะเลยเหรอวะถ้าเราเป็นตำรวจไทยเราคงแบบ
แบบ ต้องมีจังหวะช็อตอะไรนิดนึงอ่ะ
ใช่
ซึ่งทุกทุกคนดูเรียบเหมือนเหมือนเขาเข้าใจแบบนี้กันน่ะคำถามของประชาชนมีอยู่แล้วว่าว่าทำไมเขาถึงเข้าใจแบบนี้อ่ะ
อืม ดูเออ นิ่งๆ อืม เออแล้วคุณเศรษฐาเนี่ยก็ไม่ได้อธิบายนะว่าประสานข้อมูลเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ
อันเนี้ยน่าสนใจมาก
ใช่ไหมฮะ คือสรุปต้องมีตำรวจจีนมาที่ไทยไหมอ่ะ
เออ
อันนี้ก็ไม่ได้บอก
ใช่
นะครับและถ้าเกิดตำรวจจีนไม่ได้มาเดินตามถนนเนี่ยแต่มาอยู่ตามตึกตามสอนอในไทย
เออ
จะทำแบบนี้หรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าก็อ้างอิงจากข่าวเมื่อวาน
ใช่ เออ
นะฮะที่มีประเด็นเกี่ยวเรื่องของการจับสถานีตำรวจเถื่อน
ใช่
ของจีนน่ะที่อยู่ในประเทศต่างๆทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปแล้วแบบในบ้านเราจะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออ ใช่